ผมก็เลยมองผมเห็นเป็นขาคน แล้วทีนี้ครับไฟในโรงหนังอ่ะจากที่เปิดสว่างสว่างอยู่ก็ดับปึ๊บมืดหมดเลยอ่ะแบบมองไม่เห็นแล้วไม่เห็นละใครเลยอ่ะบอกที่คนนั่งกันเนี่ยมันเอนนะ
โอ้โห
ทุกคนคงนึกออกใช่ไหมครับว่า
อันนี้คือแบบ
โรงหนังเนี่ย
ต้องกดลงใช่ไหม
คือเบาะมันเอนแบบว่าเอนค้างไว้เลยครับดึงเท่าไหร่มันก็แบบมันก็ยังค้างอยู่อ่ะ
หือน่ากลัวมากอ่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้จี้
แล้วก็
ไอ้จี้ไปกอดผี อุ้ยน่ากลัวใครทำเสียง
จากเขาเหงา
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะหนูกลัว
ตรงใต้เตียงระหว่างเตียงนอนกับตรงที่พี่ขนมนั่งอยู่แต่หนูไม่กล้าบอกพี่เขา
เขากำลังเล่าเรื่องผีกันอยู่ทุกคน
ก็คือก็อยู่ตรงนั้นนานเลยใช่ไหมฮะ
เขายืนอยู่ตรงนั้นคือเขายืนนิ่งๆ
ขึ้นได้อะพี่ตายไม่รู้กี่รอบ
เขาไม่พูดเขาไม่อะไรนะคะแต่เขายืนนิ่งๆแล้วคือหนูก็กลัวหนูก็เลยเรียกพี่ขนมออกไปข้างนอกแล้วหนูก็บอกว่าพี่หนูเจอพี่คนนี้ หนูเจออย่างนี้อย่างนี้นะหนูก็พูดให้พี่เขาฟังแล้วพอประมาณสัก15 นาทีมีรถมูลนิธิปอเต็กตึงวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านรถมูลนิธิอ่ะที่ว่ามันวี่วอวี่วอวิ่งเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็คือเราก็หนูได้ยินเพราะว่าบ้านโดยที่บ้านหนูติดร้านค้าด้วยใช่ไหมคะ แล้วคือได้ยินแบบพวกป้าๆเขาคุยกันบอกว่ามีเหตุคนโดนไฟช็อตตายนะอยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วหนูก็เลยเดินไปถามสันนิษฐานรูปสันนิษฐานเดียวกันกับที่หนูเห็นเป๊ะๆเลยค่ะสันนิษฐานรูปสันนิษฐานเดียวกันกับที่หนูเห็นเป๊ะๆเลยค่ะไม่รู้หรอกว่าเขามาเพราะอะไรหนูไม่รู้
คือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคย
รู้จักค่ะคือมันเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะคะเขาบอกว่าเขาอ่ะสร้างบ้านแล้วเขาพยายามเขาต่อไฟอะค่ะเขาเหมือนคล้ายๆพยายามต่อมิเตอร์ไฟด้วยตัวเองอะค่ะโดยที่ไม่มีความรู้เรื่องการไฟเลย
เขาบอกเราเหรอหรือว่า นี่เขาพูดกับเราเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีการสื่อสารกันด้วยเคยได้ยินมาก่อนในเรื่องการแบบตายไปแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เหมือนพบเจอวิญญาณอยู่ทุกวี่ทุกวันนะแล้วต้องแกล้งเป็นว่าไม่เห็น
หลังจากหนูโดนรถชนตายรอบที่สอง
มีรถชนตายด้วยเหรอครับ
หนูเคยขับมอเตอร์ไซค์ค่ะประสานงากับรถ10 ล้อค่ะ
ก็คือไม่เป็นอะไรเลยเหรอครับ
อยู่ในตัวเมืองในตัวเมืองนนทบุรีค่ะคือหนูนอนโคม่าประมาณ2 เดือน
โคม่าแบบไม่ฟื้นขึ้นมาเลย
ใช่
หือน่ากลัวมากอ่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้จี้
แล้วก็
ไอ้จี้ไปกอดผี
ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลย
คือหนูกอดผีทำไมลูก
กอดผีเหรอ
หนูกอดผีทำไมหนู อุ้ยน่ากลัวใครทำเสียง
จากเขาเหงา
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะหนูกลัว เฮ้ยกลัวเฮ้ยหลอนเลย
มอเสียงอะไรอ่ะ
หนูเสียงอะไรวะคุณทำเหรอแล้วเสียงใครอ่ะ
ไม่ได้ทำ
คุณน่ะทำเมื่อกี้เสียงใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่แล้ว
มันฮือ
เนี่ยไปกอดเขาเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเสียงใครวะ หนูมากลัว ไม่ใช่แล้วเสียงใครอ่ะ
ไปกอดเขาเปล่าเนี่ยเขาเลยทักทายมาเนี่ย
บ้าไม่ใช่
แต่ไม่เห็นตัวนะ
มาก็ไม่เห็นตัว แต่มาได้ยินเสียงเขาหึ่งๆอ่ะเขาหิวข้าวหรือเปล่าหนู
มาลองไปก่อน
อุ้ยไม่เอา
มาเอาไม่ให้หนูลองคน
หนูก็ไปก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ชัดมากคุณมันชัดมาก
เอ้ยมันมีเสียงจริง
จริงมันสิเอ้ยไปผุดไปเกิดนะคะ อย่ามาหลอกหลอนกันเลยนะคะ
มาเสียงใครอ่ะ
ไม่รู้
ก็เลยหลบไปตอนนั้นแล้วก็คือรถบรรทุกก็มาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็คือบึบบึบวาร์ปไปตอนเราอยู่บนเตียงเลยใช่ไหม
ประมาณว่าเราก็ไม่ทันได้สังเกตใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าเลิกงานดึกแล้วก็มีความด้วยความมึนเมาของสุรานะที่กินไปแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าก็ไม่รู้เลยจับทางจับอะไรไม่ถูกเลยทั้งคู่ถูกไหม
ญี่ปุ่น
อ่า
วันนี้ดีวันนี้ดี
แล้วสุดท้ายเพื่อนเป็นไงนะฮะ
โดนรถ10 ล้อเหยียบหัวเลยค่ะ
เดี๋ยวพามาดูอะไร
แล้วเราอ่ะพอเราฟื้นขึ้นมาที่เรายังพบเจอเพื่อนเราบ้างไหมคนนี้
หนูจำได้แค่ว่าก่อนหนูจะสลบไป พ่อแม่ญาติของเพื่อนหนูอ่ะเขามาชี้หน้า
เรื่องราวค่อนข้างน่ากลัวนะคะทุกคน
ว่าหนูเป็นคน
ตอนนี้เนี่ยปอกำลังฟังเรื่องผีอยู่นะคะ
แล้วพ่อแท้ๆเขาอ่ะเตะตรงท้องหนูอะเขาแบบเขาวิ่งแบบวิ่งมาเขาหลุดจากมูลนิธิปอเต็กตึงเขาวิ่งมาเขาเตะตรงที่ท้องหนูจนหนูจุกไปเลย
ทุกท่านได้ยินไหมว่าหมาน่ะ
อุ๊ยน่ากลัวมาก
หมาหอนเข้ามาในไมค์ของน้องเลย
มันหมาหอนไม่หยุดเลยค่ะ
คือบ้านน้องอยู่ติวัดคือตอนแรกอะมันไม่มีเสียงอะไรเลยฮะพอน้องเริ่มเล่าเรื่องแรกเนี่ยหมาเนี่ยพร้อมใจกันหอนพร้อมกันหมดเลย
ตอนนี้ก็หอน
พี่ชานุมพี่ชานุม
น่ากลัวมากอ่ะ ดูดิ
เป็นว่าตรงเนี้ยเราอยาก
ได้ยินปะได้ยินปะ
น้องคุณน้องพักก่อนดีกว่าเนาะ
ไอ้คะ
จะแบบกระทบกว่ากับความรู้สึกด้วยนะครับ
บ้านเขาอยู่ติดวัด
เรื่องเก่าๆเนาะ
นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณ
ครับ
มาอุ้มศพครับอนุญาตนะครับ
อุ้ยเสียงหมาหอนจริงๆด้วยทุกคน น่ากลัวมาก
ใครที่ฟังเรื่องเล่าของน้องนมเนยนะรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้หนักจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ต้องเจออะไรมาแบบมากมายก็นะฮะเก็บเงินเป็นกำลังใจให้น้องได้นะครับ น้องน้องนั่งอยู่นะฮะผมสีขาวนะฮะ
ๆ เราจะให้เงินน้องนะคะทุกคน
ถือว่าเป็น
แต่ครับสู้ๆแล้วกับชีวิตของเราต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องนี้
ให้น้องเขาสัก100เนาะทุกคน
สุดยอดอะขนลุกเลยครับ
ขอบคุณนะหนูร้องไห้
เอ้ยเขาร้องไห้เลยอ่ะทุกคน
ก็อยากให้ทุกคน
ขอบคุณนะเอฟสวย เดี๋ยวโอกาสหน้าหนูจะมาพูดให้ฟังอีกนะมันยังไม่จบมันเยอะมากๆเลยอะตลอดเวลาระยะ 20 ปีเนี่ย
น่ากลัวมาก คือในขณะที่น้องเนี่ยเขากำลังเล่าเรื่องผีใช่ไหมคะ หมาที่บ้านน้องเนี่ยก็คือหอนไม่
มีใครอยากจะขึ้นมาเล่าประสบการณ์หลอนไหมฮะที่เคยพบเจอมา
หยุดเลยค่ะ
โอเคอะคืออันนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผมโดยตรงนะครับ เป็นเรื่องที่ยายผมเล่ามาให้ฟังนะครับ ตอนผมอายุประมาณ 18 ก็คือก่อนยายผมเกษียณนะครับ คือตอนนี้เขาเกษียณไปเรียบร้อยแล้ว คือเป็นเรื่องตั้งแต่ยายผมทำงานที่ชลประทานนะครับ คืออันนี้บอกจังหวัดเลยก็ได้ครับ อยู่ชัยนาท ก็มันเป็นชลประทานที่ เหมือนว่าเป็นศูนย์กระจายน้ำอะครับในเรื่องแบบหน้าฝนหน้าแล้งประมาณเนี้ยครับซึ่งยายผมตอนอยู่อะครับมีหน้าที่เหมือนภารโรงอะครับดูแลแบบทำความสะอาดอะครับแล้วก็
อาจจะต้องอยู่ดึกใช่ไหมอยู่แบบ
ใช่ครับก็เวลาจะมีเวรก็คือต้องมาเช้าก่อนพนักงานคนอื่นแล้วก็กลับเย็นก็คือต้องปิดออฟฟิศอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือเรื่องมันจะเป็นแบบว่าช่วงหนึ่งที่เขามีกิจกรรมอะครับช่วงถนนต่างจังหวัดอะครับถ้าใครเคยขับรถไปต่างจังหวัดอะครับข้างทางอะครับมันจะมีพุ่มหญ้าหรือว่าเป็นแบบหญ้าแฝกอะไรพวกนี้ที่มันขึ้นแล้วมันจะรกถนนนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมก็คือเดือนหนึ่งหรือ2เดือนจะให้พนักงานทั้งหมดอะครับเอามีดเอาขวานไปจามไอ้พวกกิ่งไม้ที่มันบังถนนนะครับซึ่งมันก็เป็นวันเดียวกับที่ยายผมเจอเหตุการณ์นะครับก็คือยายผมตอนแรกเขาก็ด้วยความที่ทำงานเป็นภารโรงนะครับเขาก็เลยมาตั้งแต่ประมาณตี 5เขาก็มาทำความสะอาดถูพื้นประมาณเนี้ยครับเก็บกวาดขยะแล้วมีจังหวะหนึ่งที่ยายผมหยิบไม้ถูอะครับเหมือนกำลังจะไปเอาน้ำที่ห้องน้ำอะครับคือห้องน้ำอะครับที่ยายผมจะไปอะมันจะมี2ห้องเป็นห้องน้ำชายซ้ายมือแล้วก็ห้องน้ำขวาผู้หญิงขวามือครับ
หืมน่ากลัว
ยายผมก็เดินไปที่ห้องน้ำหญิงแล้วก็เหมือนกำลังไปเอาแบบหยิบถังครับแล้วก็ไปใส่พวกน้ำมาถูต่อก็เหมือนได้ยินซ้ายมือครับเป็นห้องน้ำชายครับเหมือนว่ามีเสียงคนกำลังแบบอาบน้ำอยู่
ลุง
หืม
ยายผมก็เลยงงว่าเออมีคนอยู่ในตอนเช้ามันก็น่าจะโอเคเหมือนกันจะได้แบบไม่อยู่คนเดียวอะครับยายผมก็ไม่คิดอะไรก็ไปทำความสะอาดออฟฟิศเรียบร้อยกลับมาก็ยังได้ยินเสียงน้ำอาบ
น่ากลัวมาก
คือแบบ
น้ำอยู่อะครับ
ดังๆเลยแบบเหมือนราดน้ำเหมือนอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับเหมือนเสียงอาบน้ำแบบเหมือนเสียงขันสาดอะครับเสียงคนอาบน้ำอะครับยายผมก็ไม่คิดอะไรก็จนเป็นเวลาประมาณ4โมงเย็นน่ะครับเหมือนเขาก็ไปทำนู่นทำนี่ตัดหญ้าอะไรประมาณนั้นน่ะครับซึ่งตอนคนที่ไปเหมือนไปตัดหญ้าแถวถนนนะครับที่ไปทำความสะอาดอะไรพวกนั้นเขากลับมาพอดียายผมก็เลยถามว่าเออไปกันหมดเลยหรือเปล่าพอดีเมื่อกี้เห็นคนเขาอาบน้ำกันอยู่มีใครไม่ได้ไปด้วยหรือเปล่าคนที่เขากลับมาเขาก็เลยบอกว่าไปกันหมดนะไปกันหมดนะมียายผม
อืม
คนนี้ใครนี่
คนเดียวอะครับที่อยู่คือไม่ได้กลับไปดูเหมือนกันครับเพราะว่ายายผมพอเขาทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเขาก็ไปทำงานข้างนอกออฟฟิศอื่นเป็นพวกแบบตัดหญ้าอะไรพวกเนี้ยครับเหมือนพวกทำความสะอาดด้านอื่นยายผมก็เลยน่าจะคิดไว้ว่าต้องใช่แน่
อืม เหมือนว่าในแบบว่าได้ยินเสียงนะในรูปแบบแบบเป็นเสียงอาบน้ำใช่ไหม
ๆใช่ครับ
มีเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
เพิ่มเติมหมายถึงยังไงครับ
มีเจออีกไหมฮะคุณยาย
อ๋ออันนี้คุณยายเล่ามาให้เรื่องเดียวแต่เป็นเรื่องที่ผมเคยแบบรู้สึกเองได้ประมาณตอนเด็กแล้วกันครับอันนี้เป็นไม่เคยเจอตัวหรือไม่ใช่อะไรก็คือตอนประมาณตอนเด็กๆอะครับก็ชอบนอนดูการ์ตูนอยู่ในบ้านอะครับแล้วบ้านอะครับมันจะเป็นเหมือนตัวทีอะครับแล้วผมนอนอยู่ช่วงประมาณตัวทีเป๊ะๆเลยครับตรงหัวตัวทีอะแล้วก็นอนดู
อืม
อืม
ส่วนมากตอนเด็กก็ดูแบบพวกการ์ตูน Modern Nine อะไรพวกเนี้ยครับพวกการ์ตูนคลับอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วคือมันเป็นช่วงเวลากลางคืนประมาณช่วงเวลา6โมงถึง1ทุ่มอะครับเรา นอนดูการ์ตูนไปเรื่อยๆด้วยความที่เราไม่คิดอะไรเราก็นอนดูแล้วมันไม่ได้มีแบบนอนเหมือนหนุนหมอนใบเดียวแล้วก็นอนดูการ์ตูนเพลินๆอะไรของเราครับการ์ตูนก็เปิดอยู่ทุกอย่างรู้สึกได้หมดครับยายผมทำอาหารอยู่หลังบ้านทำกับข้าวอยู่ครับคือเราอยากจะตะโกนไปบอกเขาอะครับว่าเออเรานอนดูการ์ตูนอยู่แต่เราขยับตัวไม่ได้แต่มันไม่มีแรงเลยครับที่จะบอกไปอะใช่ครับ
อยู่ดีก็เหมือนนิ่งไปเลยเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยทั้งที่รู้สึกตัวอยู่
ใช่ครับ คือหันได้อย่างเดียวคือหันหัวไปหันหัวมาแค่นั้นครับแล้วก็
อืม
เหมือนจะพูดไปแล้วก็มันพูดไม่ออกครับคือตัว
ถ้าเราก็เคยได้ยินในเรื่องของโดนผีอำเนี่ยอาการอย่างนี้คือเราต้องหลับก่อนใช่ไหมแล้วก็ตื่นขึ้นมาใช่ไหมทุกคนแบบว่าจะรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือแบบทั้งที่กำลังนั่งดูนอนดูการ์ตูนอยู่แต่ว่าอยู่ดีก็เหมือนโดนสตันไปเลย
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืมค่อนข้างหนักนะถ้าเจอแบบนี้นะ
ใช่ครับคือมันเป็น
คืออยู่ดีก็ปุ๊บไปเลย
ใช่คือมันเป็นความรู้สึกแบบที่แบบถึงตอนเนี้ยมันก็ยังจำได้อยู่ว่าเรารู้สึกแบบนั้นตอนนั้นน่ะครับ
แล้วตอนที่ว่ารู้สึกโดดอำนี่มีอะไรที่มันแบบแทรกเข้ามาอีกไหมอาจจะเป็นแบบเสียงคนหรือว่าความรู้สึกที่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีเสียง
นานไหม
ไม่มีเลยครับทุกอย่างดูปกติหมดเลยทั้งเสียงการ์ตูนที่เปิดอยู่เสียงยายที่ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านทุกอย่างดูปกติหมดเลยครับแต่แค่ความรู้สึกเราคือมันแบบมันขยับตัวไม่ได้มันแบบมันแน่นไปหมดทำอะไรไม่ได้พูดไม่ออก
อืม
นานไหมฮะตรงนั้นที่เราอยู่สถานะนั้น
อืม
ผมรู้สึกว่าประมาณ5นาทีกว่าๆครับ
โอ้โฮนานนะค่อนข้างนานนะ
แล้วเราก็สามารถขยับต่อได้เลยหลังจากนั้นปกติเลย
อันนี้เหมือนผมหลับต่อไปครับแล้วก็ตื่นมาผมแล้วพอตื่นมาเท่านั้นผมเรียกแบบตะโกนยายแบบลั่นแบบดังๆเลยครับ
อืม
แล้วยายเขาก็เดินมาจากที่ทำกับข้าวแล้วก็บอกว่ามีอะไรมีอะไรแต่ผมก็ไม่ได้บอกให้ยายฟังครับแค่บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เขาก็ไปทำกับข้าวต่อครับ
แต่จริงๆแล้วในระยะเวลา5นาทีเนี่ยมันนานนะ
ใช่ครับคือมันหันหน้าหันตาได้อย่างเดียวครับแต่พูดอะไรไม่ออกเลย
นาน
แล้วหลังจากนั้นนี่ไปดูอยู่ไหมฮะการ์ตูนนี้
เปลี่ยนที่ครับเปลี่ยนที่ไปหลังบ้านครับ
เต็มที่เลยก็ไม่พบเจออีกแล้วเนาะตรงนี้
ใช่ครับ
อย่างที่บอกว่าบ้านเนี่ยมันเป็นรูปเป็นทรงตัวทีใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดที่ดูการ์ตูนเนี่ยมันเป็นตรงกลางทางพอดีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งความเชื่อของคนโบราณเขามองว่าไอ้การที่เราทำอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ตรงจุดที่มันเป็นทางตรงระหว่างประตูบ้านหรือทางเชื่อมต่อบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นทางผีผ่านถูกไหม
เหมือนว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะแบบทางสามแพร่งอะไรอย่างงี้เปล่าเคยได้ยิน
น่า จะใช่ครับ
จะมีอะไรแบบนั้นนะที่คนโบราณเขาเชื่อกันมา
แล้วคือประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านมันก็ตรงกันด้วยครับแต่แค่ประตูหน้าบ้านมันเป็นประตูสองบาน
โอเคครับมีเรื่องเล่าจากคุณอำนวยใช่ไหม
ครับผม
ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างหลอนอยู่นะคะทุกคน
ผมว่าหลอนพอสมควรนะครับเพราะว่าต้องเจอตั้งแต่เป็นเรื่องเล่าจากคุณยายนะ
อารมณ์เหมือนแบบโดนผีอำเนาะ
สมัยที่ยังทำงานอยู่
น่ากลัวจริง
จากที่พบเจอจากตัวเองด้วยนะครับใครที่ต้องการอยากจะอัปเดตให้นิดหน่อยนะเรื่องเล่านี้นะฮะให้คุณอำนวยนะครับเดินออกมาได้เลยนะครับน้ำใจเล็กน้อยนะฮะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรบกวนยืนตรงกลางนิดนึงนะใครที่ถูกใจเรื่องนี้นะครับรบกวนนะฮะสามารถกิฟเงินเป็นน้ำใจให้สำหรับผู้เล่าได้นะครับนะฮะใครที่ยังถูกใจนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็กิฟเงินให้กันนะฮะเป็นน้ำใจการนำประสบการณ์สุดหลอนมาเล่าให้เราฟังมีใครอยากเล่าไหมครับ
ขอบคุณครับ
มีไหมฮะเชิญเลยครับ
วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนนะครับที่ ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เพิ่งจบม.6 มาใหม่ๆแล้วผมเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งมันชื่อฟุกผมก็เลยคุยกับไอ้ฟุกเนี่ยว่าเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งจบมาตอนมัธยมเนี่ยกว่าจะเข้ามหาลัยเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าก่อนจะเข้ามหาลัยเนี่ยมันจะมีเวลาว่างอยู่ประมาณ6 เดือนนะครับก่อนที่มหาลัยเนี่ยจะเปิดให้เข้าปีหนึ่งแล้วทีนี้ผมก็คุยกับฟุกว่าเฮ้ยฟุกเราก็ไปหาอะไรทำกันดีไหมแบบว่าไปหาพวกงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยทำกันก่อนที่จะเข้ามหาลัยแล้วก็พากันไปสมัครงานอยู่ห้างห้างหนึ่งครับผ่านไปไม่เกิน1 อาทิตย์ครับผมกับฟุกเนี่ยก็ได้งานที่เดียวกันที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งให้ตัวย่อว่าตัว M แล้วกัน
เอ็ม
โอเค
ตัว M ไปแล้วรู้กันอยู่
ที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งผมก็จะได้เข้าไปทำงานกับไอ้ฟุกเนี่ยคือตอนสอบสัมภาษณ์อะไรกันก็คุยกันเขาก็แบ่งหน้าที่กันผมจะบอกก่อนว่าโรงภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น หลายๆแผนกนะครับก็คือผมเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในแผนกต้อนรับหรือเขาเรียกว่าแผนก usher ส่วนฟุกเนี่ยไปอยู่แผนกป๊อปคอร์น
อันนี้เหมือนจะเป็นผีโรงหนังแน่เลย
ป๊อปคอร์น usher นี่คือแผนกต้อนรับนี่ก็จะเป็นพวกคอยฉีกตั๋วคอยเก็บโรงภาพยนตร์แบบว่าเวลาลูกค้าดูหนังจบแล้วบางทีเขาก็จะทิ้งพวกกล่องป๊อปคอร์นน้ำอะไรเงี้ยครับไว้ในโรงภาพยนตร์เราก็จะไปคอยเก็บ ก็จะมีแผนกขายตั๋วแล้วก็มีอีกนิดหน่อยครับผมขอไม่ลง detail แล้วกันชีวิตในการทำงานก็แรกๆก็ดูปกติดีครับจนทำงานไปได้สักหนึ่งอาทิตย์ก็มี พี่พนักงานคนหนึ่ง ก็เริ่มสนิทกันเป็นแผนกเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีพวกเวลาเก็บก็จะมีพวกแม่บ้านผมจำได้เลยช่วงนั้นมันเป็นช่วงเดือนน่าจะประมาณมีนานะครับผมจำได้เลยว่าหนัง ที่ทุกคนอาจจะเคยดูก็คือกัปตันอเมริกา Civil War ตอนนั้นเพิ่งเข้าโรงมาใหม่ๆแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบว่านานมากกว่าจะจบคือ2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะแล้วงานแล้วแผนกผมก็คือเวลาทำก็จะแบ่งเป็นกะอย่างเงี้ยครับสมมติถ้ามา8 โมงก็จะออก5 โมงเย็นแต่มีอยู่วันหนึ่งผมก็ได้เข้ากะดึกเนี่ยก็คือตอนบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนคือแผนกผมเนี่ยไม่สามารถออกจากโรงภาพยนตร์ได้ก็ต้องรอหนังรอบสุดท้ายจบก่อนคือหนังอะปกติมันจะจบเที่ยงคืนแต่ Civil War เนี่ยคือจะจบประมาณตี 1อะคือทุกคนคงนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าห้างเวลาแบบมันปิดแล้วมันมืดหมดเลยอะมีแค่ เขาก็จะเอาพวกรั้ว มากั้นไว้
ไปขึ้นลิฟต์ตรงนี้อะไร
ใช่ใช่ครับลงบันไดเลื่อนไปเงี้ยก็คือนี่ก็ประมาณตี 1แล้วทีนี้ผมก็ได้เข้าไปเก็บโรงภาพยนตร์กับพวกพี่ๆในข้างในแผนกเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ในคือทุกคนอาจจะไม่เคยสังเกตว่าเวลา ในโรงหนังเนี่ยมันเปิดไฟมันจะสว่างมากแต่ว่าเวลาเราดูใช่ไหมครับว่าโรงอ่ะมันจะมืดมาก ผมก็เลยเข้าไปกันสองคนกับรุ่นพี่คนหนึ่งก็คือตอนนั้นอยู่กะดึกกันสองคน แล้วทีนี้ผมก็แบบคุยเล่นๆนะครับกับพี่คนนั้นว่าเฮ้ยพี่ ผมรู้สึกได้ครับว่ามันแบบบรรยากาศมันไม่ค่อยดี
มันต้องมีใช่ไหม
บรรยากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แล้วคือวันนั้นเนี่ยแบบว่าตอนที่ผมเนี่ยกำลังเก็บโรงภาพยนตร์อยู่ใช่ไหมครับเปิดไฟเปิดอะไรแล้วผมก็ก้มเก็บกล่องป๊อปคอร์นกล่องหนึ่งแล้วทีนี้คือโรงหนังมันจะเป็นชั้นๆใช่ไหมครับแล้วแบบเวลาเป็นที่นั่งแล้วจังหวะที่ผมก้มเก็บเนี่ย
อืม
ผมก็จะหันหน้าไปทาง เก้าอี้ที่มันอยู่ชั้นสูงกว่าคือมันจะสามารถมองลอดข้างใต้เก้าอี้ไปได้ครับ
ว่ามีอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ผมก็เลย
ป๊อปคอร์นอะไรอย่างนี้อืม
แบบหาอะไรแบบผมก็เลยมองผมเห็นเป็นขา
อื้อหือ
คน ยืนอยู่แบบ
ตกใจหมด
โอ้โห
ดำๆแบบว่าไม่ใส่รองเท้านะครับ
อือหือ
ผมก็นึกในใจว่าเอ้ยใครใครวะเนี่ยแบบพี่ผมก็เลยตะโกนเรียกพี่พี่อยู่หรือเปล่าพี่เขาก็เก็บอยู่แบบชั้นล่างๆใช่ไหมแต่ผมอยู่ข้างบนใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยลุกขึ้นมาแบบเงยหน้าขึ้นมาแล้วไปมองมองขึ้นไปข้างบนนะครับแบบว่าชั้นที่มันมีขาคนอยู่ก็ไม่เห็นใครแล้วทีนี้ครับไฟในโรงหนังอ่ะจากที่เปิดสว่างสว่างอยู่ก็ดับปึ๊บมืดหมดเลยอ่ะแบบมองไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วใครเลยอ่ะ
อุ้ย
อืม
เฮ้ยน่ากลัวมากเรื่องนี้
แบบไม่เห็นใครเลยแบบมืดมากแล้วผมก็เลยเดินขึ้นไปเปิดไฟไฟมันจะอยู่ข้างบนอ่ะทางที่เราเดินหลังจากทุกคนนึกภาพบอกว่าเวลาเดินขึ้นไปเข้าไปในโรงใช่ไหมมันก็จะแยกออกไปแยกออกเป็นซ้ายขวาใช่ไหมครับแบบให้เดินขึ้นไปมันก็จะอยู่ประมาณแบบเดินขึ้นบันไดมาประมาณนิดหน่อยครับมันจะมีปุ่มไฟอยู่ผมก็เลยเดินขึ้นไปเปิดพอเปิดแล้วทีนี้ทุกคนเชื่อไหมครับว่าคือผมก็เดินขึ้นไปอ่ะเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
อืม ดูจบแล้ว ใช่ครับ
พอเปิดปุ๊บจะเดินกลับมาเก็บของผมเห็น
เฮ้ย
เบาะฮะเบาะที่คนนั่งกันเนี่ยมัน
เฮ้ย
อืม
เอนนะ
โอ้โห
ทุกคนคงนึกออกใช่ไหมครับว่า
อันนี้คือแบบ
โรงหนังเนี่ยมันเป็น
ใช่มันต้องกดลงใช่ไหม
น่ากลัวจริง
เบาะสปริงอ่ะคือแบบถ้าเราลุกปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาใช่ไหมคือเบาะมันเอนแบบว่าเอนค้างไว้เลยครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่
โอ้โห
เหมือนว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนั้น
ใช่แต่ผมไม่เห็นใครเลยนะคือเบาะมันเอนอยู่อะแล้วทีนี้ผมก็เลยเดินขึ้นไปตรงเบาะอันนั้นอะผมก็
นะ
อืม
ไปดูว่าเอ๊ะมันเอนอะไรวะผมก็เลยพยายามที่จะดึงมันผมนึกว่ามันค้างไงตอน
สงสัยไม่ตายแล้วกลัว
มันอยู่ไหนอะ
แรกอะ ผมก็เลยจะดึงให้มันกลับมาเข้าที่
เรายังคิดว่าค้างอยู่ใช่ไหมทั้งที่เราเห็นขาขนาดนั้น
ก็
ที่รถ
คือตอนแรกอะคือ
ว่า
ช่วงคือผมบอกเลยว่าผมมาตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอันนี้เท่าไหร่
อย่าเพิ่งมาขอฟังก่อน อือหือทุกคนน่ากลัวจริง
ผมก็เลยเดินขึ้นเข้าไปดึงอ่ะแต่เชื่อไหมครับว่าดึงเท่าไหร่มันก็แบบมันก็ยังค้างอยู่อ่ะ
อือหือน่ากลัวว่ะ
แล้วทีนี้พี่คนหนึ่งเขาก็เก็บเก็บแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้บอกเขานะก็คือเขาก็เก็บเก็บเก็บเสร็จปุ๊บพอเวลาจะออกก็คือเวลาลูกค้าเขาออกเขาจะออกข้างหน้าโรงหนังใช่ไหมครับแบบว่าประตูซ้ายขวาข้างล่างผมก็เลยเดินออกปุ๊บแล้วพอผมก่อนจังหวะที่จะเดินออกผมหันกลับไปดูเก้าอี้ตอนนั้นนะคือแล้วมันก็อยู่ๆครับมันก็เด้งกลับมาเลยครับ
โหย
เด้งกลับมาเองเลย
เหมือนมีคนลุก
ผมตกใจว่าตอนนั้น <laughs> ผมก็รีบวิ่งไปพี่เขาเดินไปกับผมก็รีบวิ่งไปแล้วก็ปิดโรงปิดไฟปิดอะไรเรียบร้อย
อือหือเรื่องนี้คือหลอนจริง
ออกไป วันนั้นก็คือวันที่ผมเจอครั้งแรกก็คือแล้วทีเนี้ย ผ่านมาวันต่อมาผมก็มาทำงานกะดึกเนี่ยเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งแล้วทีนี้ วันเนี้ยเออผมอ่ะอยู่คนเดียวแล้วคือเมื่อวานอ่ะผมก็แบบว่าเออเจออะไรแปลกๆเนี่ยแล้ววันนั้นอ่ะไอ้เพื่อนผมอ่ะที่ชื่อฟุกมันก็กะดึกเหมือนกันแต่ว่ามันคนละแผนกแต่ว่าทีเนี้ยทุกคนหนังอ่ะมันจะรอบสุดท้ายอ่ะมันจะขายตั๋วเสร็จประมาณ3 ทุ่มก็คือคนก็จะมาซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่อะไรก็3 ทุ่มก็ปิดในที่โต๊ะป๊อปคอร์นไปแล้วทีนี้ผมก็รอหนังจบรอบสุดท้ายโรงภาพยนตร์เดิมนะครับผมมันมีจะผมจะบอกก่อนว่ามันมีทั้งหมด5โรงนะอันนี้โรงเป็นโรงที่5โรงสุดท้ายเลยผมก็อยู่คนเดียวอะวันนั้นอ่ะก็คือก็บอกเอ้ยฟุกมึงไปช่วยกูเก็บโรงภาพยนตร์หน่อยดิเก็บโรงหน่อยดิเออกูไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะเมื่อวานกูเจออะไรแปลกๆไอ้ฟุกมันก็บอกเอ้ยเออเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนผมกับไอ้ฟุกก็เลยเดินไปรอเดินไปนั่งข้างในโรงอ่ะก็คือตอนนั้นหนังก็ยังไม่จบคนดูแบบน้อยน้อยมากตอนนั้นเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับแล้วทีนี้ผมก็รอหนังจบลูกค้าเดินออกปุ๊บจบแล้วทีนี้ผมก็ไปเก็บอีกรอบหนึ่งทีนี้ใช่ไหมฮะว่าจังหวะที่ผมเปิดประตูไปฮะผมก็คือมันจะเป็นประตูที่แบบว่าดำๆนะฮะแบบว่า
อืม ใหญ่ๆนะ
ใช่มันไม่ใช่ประตูใสครับแล้วผมเปิดประตูปุ๊บแล้วผมก็ปิดไอ้หางตาผมก็มองไปว่าเอ้ยทำไมประตูมันไม่ปิดวะเชื่อไหมฮะว่ามีแขนของใครก็ไม่รู้ฮะมาคั่นประตูไว้ครับประตูไม่ปิดครับ
อุ้ย โอ้โห โอ้โห
อืม
ผม
คือ
จังหวะนั้นแบบว่าเอ้ยไอ้เฮียแม่งไม่ใช่แล้ว
เรื่องนี้คือน่ากลัวจริง
นี่เสียงอะไรอ่ะ
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน <laughs> วิ่งขึ้นไปข้างบนโรงหนังครับ
อืม
วิ่งขึ้นไปต่างคนต่างวิ่งไอ้ฟุกมันก็บอกว่ามึงเห็นมันกูใช่ไหมกูบอกกูเห็นไอ้ต่างคนต่างวิ่งขึ้นไปข้างบนโรงหนัง
มันจะไปฟังที่มัน
โอ้โห
แบบว่าตอนนั้น
หลอนจริงเรื่องเนี้ย
คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละใครวะแม่งจะเอาแขนมากั้นประตูไอ้คนจะปิดประตูแล้วทีนี้ผมก็คุยกับฟุกว่าเอ้ยฟุกกูว่าไอ้เหี้ยค่อยมาเก็บตอนเช้าดีกว่าวะแม่งแปลกๆอะ แล้วหลังจากนั้นฮะออกจากโรงคือออกประตูหน้าไปแล้วก็ออกมาตรงทางเดินจากไฟที่แบบว่าคือมันจะมีโคมไฟใช่ไหมครับตรงทางเดินผมก็เลยเดินแบบเดินยอยอแบบจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งหน่อยออกกึ่งกึ่งวิ่งหน่อยใช่ไหมครับว่าไฟข้างหน้าคือมันจะเป็นทางยาวประมา
อืม อืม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 
ณ5 เมตรได้
อืม
ไฟที่อยู่ข้างหน้าครับโคมไฟสองข้างครับค่อยๆดับดับเรียงกันมาเลยครับ
เออ
ดับเรียงมาหาทางผมกับเพื่อนผมทีนี้ <laughs> ไอ้เอ๋ยแบบว่าข้างหลังก็มีข้างหน้ากูก็ไม่กล้าไปเอาไงดีวะผมก็เลยบอกไอ้พวก
เหมือนในหนังเลยอ่ะจริง
วิ่งวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมกันดีกว่าคือมันจะสามารถทางข้างหลังอ่ะมันจะสามารถอ้อมอ้อมไปได้คือไม่ได้ออกทางเดินนะ
อืม อืมอืม
เออวิ่งอ้อมกันเลยดีกว่าผมก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งอ้อมไปจนมาถึงข้างหน้าครับออกมาพอมาดูบรรยากาศแล้วโอ้โหแม่งเหี้ย ห้างก็ปิดไฟก็มืดกูทำไงดีวะแถมทีนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บอีกทำอะไรไม่ถูกครับตอนนี้
อืม
ก็มีพนักงานคือพี่ที่เขาเป็นหัวหน้าที่เขาคอยอยู่กะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วหนูว่า
ตอนดึกอะครับ
นี่เราเล่าใช่ไหม
ผู้ชายคนนั้นแกล้งเราแน่เลย
ผมก็เลยเข้าไปในห้องของในออฟฟิศอะครับออฟฟิศมันจะเป็นห้องเล็กๆผมก็เลย
หนูมาฟังอีกรอบไม่เห็นได้ยิน
ไปเล่าให้พี่เขาฟังว่าเอ้ยผมเจออย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยพี่มันที่นี่มันมีอะไรหรือเปล่าผมก็เลยไอ้ฟุกมันก็เจอเนี่ยผมกับมันเนี่ยวิ่งแทบตายเนี่ยทีเนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเออเนี่ยก่อนที่ จะมาเนี่ยมันโรงหนังเนี้ยมันเคยไฟไหม้มาก่อน ก็คือพนักงานเนี่ยคือเคยโดนไฟไหม้แล้วก็ตายในโรงหนัง
โอ้โห
แต่ว่าข่าวเนี้ยเขาปิดเอาไว้ครับ
เออ
เขาไม่ได้แบบว่าออกทีวีอะไรเงี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
แบบพนักงานก็แบบว่าจะมีเจอบ้างไม่เจอบ้างอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะออกมาให้เห็น ผมกับฟุกก็เลยบอกว่าเอ้ยกูว่าเราอยู่ตรงนี้เราทำงานที่นี่ต่อไปคงไม่ไหวแล้วว่ะผมก็เลยตัดสินใจออกตอนนั้นก็เลยออกแต่ว่าก็ยังแบบว่าสนิทกับคนที่ทำงานอยู่ก็มีคุยกันเอ้ยหลังจากออกมาได้ประมาณ 3 วัน ผมก็ไปดูหนัง แล้วทีเนี้ยคือผมก็ไม่ได้ไปดูหนังนี่คือไปหาเพื่อนอะที่เขายังทำงานอยู่อะแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเอ้ยไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนมันก็เลยแบบว่าเออกูก็เจอเหมือนกันกูชินแล้วกูก็ยังทำงานอยู่อ่ะกูก็มีภาระอะไรก็คือคุยกันเรื่อยเปื่อยหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นอีกเลย แล้วก็แยกย้ายกันออกไปอยู่บ้านดีกว่าพอมาเจออะไรแบบนี้ นอกจากปวดขี้แล้วเนี่ย เรื่องนี้ทำให้ผมขนลุกได้แบบสุดๆครับ
ได้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องเล่านะ ประสบการณ์น่ากลัว
น่ากลัวจริง
ถามก่อนว่าคุณชื่ออะไรนะฮะคุณไควะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใครว่า
ไควะแขนกับขาที่เราเห็นนี่คือมีแบบรูปร่างเป็นยังไงไหม้ไหมหรือยังไง
ใช่เป็นแบบคือแขนนะผมเห็นเป็นแขนคนธรรมดาครับแต่ว่าขาที่ผมเห็นน่ะมันแบบดำๆเหมือนแบบว่ามีแบบรอยไหม้แบบ
ช้ำอะไรอย่างนั้น
คือใช่ผมว่า คือตอนนั้นผมนึกแล้วว่ามันไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่
เพราะว่า
ๆโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณไควะมากที่มาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้นะตรงนี้นะผมขนลุกเลยเมื่อกี้ผมแขนมาบังแล้วต้องวิ่งแล้วมีไฟดับมานี่นึกว่าชัตเตอร์
จริงน่ากลัวมาก
ดูหนังอยู่พอมาเจอกับตัวเองนี่แบบว่าโห
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ